ติดตั้งแอร์ที่เป็นแอร์โดยที่เป็นแอร์ no name นะหรือว่าเป็นแอร์รุ่นใหม่ให้เป็นแอร์มาเวลรับประกันคุณภาพได้ยาวนานบริการดีมีมาตรฐานคุณภาพเป็นที่ยอมรับ
มีคำแนะนำจากเพื่อน สายงานเดียวกันตามห้างร้านต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างก็ตามสื่อ ก็ดูตามอินเทอร์เน็ตหรืออะไรโฆษณาต่างๆรู้สึกว่าเป็นสินค้าเฉพาะน่าจะเป็นเฉพาะของคนไทยที่แท้ๆเลยนะน่าจะดีดีมากๆในส่วนที่เรื่องราคาแล้วก็การดูแลรักษาลูกค้าสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนไทยก็คือต้องการของถูกอันนี้อันดับแรกเลย2คุณภาพดี3เกี่ยวกับเรื่องการเคลมอะไรหรืออะไรพวกนี้ที่คนไทยประทับใจมากที่สุดอายุงานผมอยู่ที่น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก15 ปีขึ้นไปที่ผมทำแอร์เนาะแบรนด์ที่ดังๆอ่ะไม่มีรับประกันแบบนี้ซึ่งการรับประกันแบบนี้นั่นแหละคือนิสัยของคนไทยที่แท้ๆเลยต้องการของถูกต้องการ การบริการที่ดีหลังการขาย